สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Pet Lover by Jerhigh นะคะ ก็อยู่กับลูกโป่งแล้วก็เด็กๆที่น่ารักของลูกโป่งอีกแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะคะ ลูกโป่งก็ต้องหาที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ที่นี่เลยค่ะวันนี้ Amorini รามอินทราค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะคุณผู้ชมได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกาะซันโตรินีประเทศกรีซค่ะ ซึ่งโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกังหันลมนะคะ หรือว่าหอระฆังที่มีขนาดใหญ่นะคะทำให้คนที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยได้รับความรู้สึกที่อบอุ่นแล้วก็สบายใจค่ะสำหรับวันนี้นะคะลูกโป่งก็มีเกมสนุกๆนะคะ ให้กับคนที่มาเดินเล่นที่นี่นะคะ ได้ร่วมเล่นเกมด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมที่มีความรู้เรื่องสายพันธุ์น้องหมาห้ามพลาดเลยค่ะ ว่าแต่เราจะเริ่มจากสายพันธุ์ไหนก่อนดี นี่ดีกว่าว่าหล่อไหมลูก ดูสิ อุ้ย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 แหมนี่แค่รูปภาพนะนี่ยังออกอาการขนาดนี้ แต่มีว่าแฟนเก่าลูกหล่อกว่าคนนี้นะ แฟนเก่าลูกจำได้ไหม
The way you wear your hat, the way you sip your tea.
ค่ะคุณผู้ชมสำหรับเกมในวันนี้นะคะลูกโป่งเนี่ยจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะร่วมทายกันว่า 10 อันดับสายพันธุ์แรกนะคะของน้องหมาในประเทศไทยเนี่ย10 สายพันธุ์ไหนเนี่ยได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ และแน่นอนค่ะอันดับแรกก็คือชิวาวานั่นเองทัน และเห็นลูกโป่งถือ iPad มานี่ไฮเทคใช่ไหมคะนี่ค่ะ เราเรียงอันดับมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นชิวาวาในอันดับ1นะคะ ก็เป็นวาซาบินั่นเอง <laughs> ต่อไปเป็นปอมปอมค่ะ ชิสุยอร์กเชียร์ค่ะ แล้วก็บีเกิลค่ะ5อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาผู้โชคดีกันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะเราเจอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตายแล้วมีหนุ่มมาหาค่ะ ดูสิตายจริง ค่ะพอดีว่าลูกโป่งเนี่ยมีเกมมาให้ร่วมเล่นสนุกกัน ทราบไหมคะว่าในประเทศไทยของเราเนี่ย10 อันดับแรกที่เป็นสายพันธุ์น้องหมาที่ยอดนิยมที่สุดเนี่ยอะไรเป็นอันดับหนึ่ง
อ๋อชิวาว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะชิวาวานั่นเอง รับรางวัลไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปทานให้อร่อยนะลูก
ครับ
คนนี้เขาชื่ออะไรคะ
ชื่อเคออส
เคออสนึกว่าออสออส เป็นไงคะคุณผู้ชมแค่กิจกรรมง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ได้รับผลิตภัณฑ์อร่อยๆของ Jerhigh ไปให้น้องหมาคุณได้หม่ำๆกันเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะลูกโป่งมีภาพกิจกรรมพิเศษนะคะ ของงานเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่จัดขึ้นที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Pet Lover by Jerhigh ขอพาคุณผู้ชมเที่ยวงานที่จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์กับงานเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงครั้งที่ 15 ภายใต้บรรยากาศโลกล้านปี ย้อนเวลาไปสัมผัสใกล้ชิดกับสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ครับ คุณผู้ชมจะได้พบกับไฮไลท์สุดอลังการกับโครงกระดูกไดโนเสาร์ขนาดเท่าตัวจริงและซากฟอสซิลทาเซียซิรินทรอายุกว่า 13 ล้านปีที่ขุดพบในประเทศไทยพร้อมทั้งรวบรวมสิ่งมหัศจรรย์กว่า 50 ชนิดที่ยังคงสภาพดึกดำบรรพ์และสืบสายพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันครับ สำหรับสัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวแรกนะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้มีชื่อว่ากิ้งก่าเคราหรือ Bearded Dragon ซึ่งเจ้ากิ้งก่าชนิดนี้นะครับเมื่ออยู่ในสภาวะที่ต้องข่มขวัญเมื่อเจอศัตรูผิวหนังย่นๆบริเวณนั้นก็จะปกคลุมไปด้วยหนามแหลมมองดูแล้วนะครับคล้ายๆกับเคราของมนุษย์ครับผิวหนังก็เต็มไปด้วยตุ่มหนามที่มีรูปร่างคล้ายกับมังกรมีถิ่นกำเนิดในพื้นที่บริเวณแห้งแล้งแถบทะเลทรายในประเทศออสเตรเลียโดยที่ขนาดโตเต็มวัยจะหนัก 300-500 กรัมยาวตั้งแต่หัวจรดหาง 1-1.5 ฟุตครับซึ่งลักษณะนิสัยก็จะกินผักผลไม้และแมลงเป็นอาหารโดยจะสังเกตเพศได้ชัดเจนเมื่ออายุครบ 1 ปีครับ ตัวต่อมาครับถ้าใครเคยดูหนังการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง Ice Age ก็คงจะพอจำกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นั่นก็คือตัวโอปัสซัมนั่นเองครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กมีถิ่นอาศัยอยู่ทวีปแอฟริกาใต้เป็นสัตว์หากินกลางคืนเมื่อโตเต็มวัยนะครับก็จะมีขนาดเท่าแมวแต่หน้าตาจะคล้ายหนูและมีถุงหน้าท้องเหมือนกับจิงโจ้ซึ่งติดอันดับสัตว์ที่นอนมากที่สุดในโลกด้วยล่ะครับ โดยเฉลี่ยจะนอนวันละ 19.4 ชั่วโมงเลยนะครับกว่าเราจะได้เห็นภาพตอนที่เจ้าตัวโอปัสซัมตื่นเนี่ยนะครับเรียกว่ายากมากเลยทีเดียวครับ สำหรับตัวที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี้นะครับก็คือปลาปอดออสเตรเลียอายุ 12 ปีซึ่งมีราคากว่า 1 ล้านบาทเลยล่ะครับ เป็นปลาดึกดำบรรพ์ที่เก่าแก่ที่สุดและก็มีวิวัฒนาการต่อเนื่องมากว่า100 ล้านปีรูปทรงคล้ายๆกับปลาไหลนะครับมีกระดูกคลีบคู่เทียบได้กับแขนขาที่ทำหน้าที่ช่วยพยุงตัวขณะว่ายน้ำถือว่าเป็นฟอสซิลน้ำจืดที่ยังมีชีวิตอยู่และพัฒนามาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเพราะเป็นปลาที่สามารถหายใจได้ด้วยปอดครับจึงสามารถมีชีวิตอยู่ได้แม้คุณภาพน้ำจะเปลี่ยนไปนั่นเองครับ มาดูกันต่อที่เต่ายักษ์อัลดาบาเป็นหนึ่งในเต่าบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมีอายุยืนได้มากกว่า 200 ปีมีถิ่นกำเนิดบริเวณเกาะอัลบาดาทางตะวันออกของแอฟริกาครับโดยขนาดของกระดองยาวกว่า 1.5 เมตรน้ำหนักกว่า 200 กิโลกรัมโดยใช้ชีวิตประจำวันอยู่แต่บนบกนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเรียกว่าเม่นต้นไม้ครับ แตกต่างจากเม่นสายพันธุ์อื่นๆก็ตรงที่ชอบใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้ขี้อายชอบอยู่ตามลำพังและก็ชอบนอนกลางวันครับโดยจะออกหากินกลางคืนขนาดลำตัวยาว 300-600 มิลลิเมตรส่วนหางนั้นนะครับก็จะยาวกว่า 330-485 มิลลิเมตรโดยมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ลักษณะที่โดดเด่นนะครับก็คือหางยาวจมูกและปากแหลมขาคู่หน้ายาวกว่าคู่หลังครับ นอกจากนี้แล้วนะครับภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมสอดแทรกความรู้และเป็นประโยชน์เกี่ยวกับสัตว์โลกล้านปีและสัตว์เลี้ยง และก็มีการฉายภาพยนตร์3มิติสัตว์โลกล้านปีกิจกรรมสำหรับนักขุดซากฟอสซิลรุ่นจิ๋วที่ได้มาร่วมใช้จินตนาการสร้างสรรค์ร่วมกันอีกด้วยครับรวมถึงการจำหน่ายสินค้าและอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงและสัตว์เลี้ยงต่างๆในราคาพิเศษสุดอีกด้วยครับซึ่งงานนี้นะครับทาง Jerhigh ก็ได้เตรียมสินค้าราคาพิเศษไว้สำหรับคนรักน้องหมาน้องแมวอีกด้วยล่ะครับ